สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาทีเย่นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยก่อนเลยนะที่ห่างหายไปนานนะครับไม่มีรายการนี้หลายวันเลยนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วก็อ่ะพอมันดีขึ้นก็เลยอยากจะกลับมาทำคลิปต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขออภัยจริงๆนะแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ I'm back เด้อ โอเค ทุกคนเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะ ยังไงก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ผมกับ PK24 นะครับ PK24 เนาะพี่ๆคนไหนนะครับ ชอบการแข่งขันเดิมพันก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @pk24 นะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะทุกคนมากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับนี่อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะฟาบิโอ วิเอร่านะครับนะหลายคนอาจจะเอ้ยลืมน้องไปหรือเปล่าช่วงนี้เห็นเงียบๆนะไม่ค่อยมีบท <coughs> ไม่ค่อยมีซีนเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้วิเอร่าเนี่ยนะครับล่าสุดก็เมื่อคืนอาร์เตต้านะเขามีการให้สัมภาษณ์นะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้วิเอร่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็คือเขามีอาการบาดเจ็บ จนตอนนี้ต้องบอกว่าไม่สามารถลงซ้อมกับทีมได้และล่าสุดเนี่ยน่าจะต้องไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับแล้วก็ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดที่บริเวณขาหนีบด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้วิเอร่าเนี่ยต้องพักนะครับเป็นเวลาถึงหลายสัปดาห์เลยนะครับในบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าเนี่ยพี่ต้าเขาใช้คำว่าหลายสัปดาห์นะเขายังไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขนะครับว่าจะกี่สัปดาห์ก็ หลักๆก็คือนั่นแหละต้องรอดูกันก่อนว่าเมื่อวิเอร่าไปพบแพทย์แล้วเนี่ยเขาประเมินแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอันเนี้ยก็เดี๋ยวก็คงจะต้องรู้กัน นะครับนะก็อ่ะเอาใจช่วยแล้วกันวิเอร่านะครับขอให้หายไวๆขอให้หายไวๆนะเพราะว่าเองเนี่ยถ้าหากว่ามีความมั่นใจนะครับอยู่ในฟอร์มที่ดีเนี่ยช่วยทีมได้อยู่แล้วนะวิเอร่า สู้ๆนะครับ <coughs> แล้วก็ในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้นะก็มีถึงหลากหลายประเด็นนะอีกคนนึงก็คือเบนไวท์กันแล้วกันนะครับเบนไวท์เนี่ยมันมีภาพซ้อมก่อนเกมล่าสุดนะก็มีคนก็เมาส์ไม่มอยกันนะบอกว่าไม่มีเบนไวท์เลยเบนไวท์ไม่อยู่หรือเปล่านะครับนักข่าวก็ถามพี่ต้าพี่ต้าบอกว่าเฮ้ยเบนไวท์โอเคเบนไวท์โอเคเขารู้สึกดีและผมคิดว่าเขาจะพร้อมลงสนาม ก็จบเรื่องเบนไวท์ไป นะครับ แล้วก็ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยมีหลากหลายประเด็นเลยนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านให้เต็มๆในเย็นวันนี้ก็แล้วกันนะกับ บทสัมภาษณ์ก่อนเกม นะครับแต่ว่าที่ผมจะเลือกมาที่น่าสนใจมีอันนี้ดีกว่านะครับ <coughs> ก็คืออาร์เตต้านะครับพูดถึงกาโซล่าซึ่งถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่อาร์เตต้าพูดถึงกาโซล่าในการแบบ press conference แบบนี้นะครับนะมันเป็นคำถามเกี่ยวกับทอสซานั่นแหละนะครับคือนักข่าวเขาก็ถามถึงอาร์เตต้านะครับเขาถามว่าเฮ้ยทอสซาเนี่ยนะเขาแบบคุ้มมากนะเป็นดีลที่ดีมากเลยนะคุณคิดว่าเนี่ยทอสซาเนี่ยนะเขาสามารถเล่นบอลได้2เท้าเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะเมื่อเทียบกับกาโซล่า พี่ต้าก็บอกว่า ผมคิดว่าผมอาจจะต้องเห็นเรโอนะครับก็คือทอสซาเนี่ยผมคิดว่าจะต้องเห็นเรโอเนี่ยพยายามเล่นด้วยเท้าซ้ายมากกว่านี้นะแต่ถ้าหากว่าเขาทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหเขายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเขาคนที่ดีมากๆแต่อันนั้นแหละอาจจะต้องเห็นเขาพยายามเล่นเท้าซ้ายมากกว่านี้อีกนิดหน่อยนะแต่ถ้าถามถึงสันติเนี่ยนะครับเขาเป็นอะไรที่มัน Amazing มากๆพิเศษมากๆนะครับนะก็ <coughs> ปกติพี่ต้าเหมือนจะพยายามเลี่ยงๆว่าพูดตรงๆแบบนี้ป่ะแต่ครั้งนี้ดูแกแบบก็จัดเต็มเลยนะซึ่งก็มีคนก็เอาไปโยงกันอีกกับแบบข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเฮ้ยกาซาร่าจะกลับมาเป็นทีมงานหรือเปล่าใช่ไหมก็ว่ากันไปนะครับผมเชื่อว่าแฟนปืนทุกคนเนี่ยอยากให้มันเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วนะกาซาร่ากลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยแต่ก็ นั่นแหละเป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกันนะครับนะทุกคน <coughs> แล้วก็มากันที่อันนี้อีกนิดหนึ่งนะครับนะก็เป็นบทสัมภาษณ์ไม่ใช่ของเกม <laughs> เป็นการฝึกซ้อมก่อนเกมเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นะวิเอร่าก็ไม่อยู่ใครนู่นนู่นนี่ก็ไม่อยู่หลายคนนะครับทำให้ในเมื่อคืนนี้นะครับในการซ้อมก่อนเกมเจอลองเนี่ยมีเด็กดาวรุ่งนะครับหลายคนได้โอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็มีอยู่2คนที่ได้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็คือเจ้าหนูอีธานเอ็นวาเนลลี่นะครับนะกับไมลูอิสซิแครีนะครับก็เป็นคู่หูนรกจากทีม U18 นะครับก็ได้ทะลุขึ้นมาซ้อมทีมชุดใหญ่อีก1ครั้งซึ่งก็ เขาบอกว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันนะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะกับนัดที่5หรือนัดที่6นัดต่อไปแบบนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราสามารถการันตีการเข้ารอบไปแล้วเนี่ยการส่งเด็กดาวรุ่งลงมาทำสถิติเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะอาจจะได้เองก็เคยทำไปแล้วใช่ไหมประมาณนี้ซึ่งก็ <coughs> ต้องมารอดูกันนะครับว่าทั้งอีธานและไมค์เนี่ยจะได้โอกาสในทีมชุดใหญ่ในแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า นะครับแต่เขาขึ้นมาซ้อมด้วยแน่ๆเนี่ยอันนี้ของจริง นะก็รอดูกันนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะก็นี่ครับแฟนๆคิดถึงกันอยู่แล้วนะฮะเจอเรียนทิมเบอร์นะครับทิมเบอร์ก็ล่าสุดได้ออกมาอัพ story IG นะครับนะลงโพสต์ใน IG ของตัวเองนะครับเป็นภาพวิดีโอการฝึกซ้อม Recovery ของตัวเองเนี่ยต่างๆนะครับทำเป็นเหมือนกึ่งๆสารคดีอ่ะถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกภาพตอนกาเบรียลเชซุสที่เจ็บไปอ่ะนะครับที่จะมีทำเป็นสารคดีนั่นนู่นนี่อ่ะ มันจะมีเป็น feel ประมาณนั้นซึ่งก็ ถ้าเกิดเราอ้างอิงกันนะครับ <coughs> จากแคปชั่นที่เป็นรูปก้อนแบตเตอรี่ที่เต็มแล้วนะครับ จากสรีระร่างกายจากข่าวต่างๆเนี่ยนะที่มันหลุดออกมาเรื่อยๆเนี่ย ต้นปีเนี่ยนะมกราเนี่ย มีโอกาสสูงนะที่จะได้เห็นทิมเบอร์นะ ผมว่านะ อันนี้คือแบบอย่างเร็วนะอย่างเร็วเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเอาตามกำหนดเดิมเนี่ยเขาจะว่ากันว่าประมาณเดือนกุมภาหรืออาจจะเป็นเดือนมีนาเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาอย่างเร็วเลยเนี่ยผมก็ให้ว่ามกราเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะซึ่งอย่างนั่นแหละอย่างที่เรารู้กันถ้าทิมเบอร์กลับมาเนี่ยยังไงมันก็ดีกับทีมอยู่แล้วนะครับเพราะเขาจะช่วยทีมได้มากอยู่แล้วนะก็ นะ ทิมเบอร์สู้ๆแล้วกันอยากเห็นแล้วว่ะถ้าทิมเบอร์อยู่นะ สบายเลยทีมเรา นะครับ แล้วก็อ่ะทีมเราจบไปแล้วมากันที่ทีมอื่นหน่อยดีกว่าทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วง ทำไมไปยุ่งกับเขา <laughs> นิวคาสเซิลนะก็ไม่เห็นใจนะครับ เห็นใจนิวคาสเซิลมากๆนะเมื่อคืนก็เสมอกับเปเจนะฮะ 1-1 นะครับนะโดนจุดโทษในช่วงท้ายเกมนะครับ จากจังหวะนี้เป็นจังหวะที่อุสมานเดมเบเล่นะครับ เปิดบอลเข้ามาแล้วมันโดนบริเวณตรงเนี้ย ข้อศอกนะครับ ข้อพับข้อศอก ซึ่งถ้าเราดูจากภาพเนี่ยนะครับ ที่ TNT Sport เขาลงเนี่ย จะเห็นว่าสรีระร่างกายของลิฟราเมนโตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ยื่นแขนออกมาเพื่อจะมาป้องกันเลยมันเป็นท่าวิ่งปกติแบบปกติปกติอ่ะ นะครับ ลูกนี้มันเปิดเข้ามามันแล้วมันโดนบริเวณเนี้ย ข้อศอก แล้วมันไม่ใช่ข้อศอกตรงกลางเลยนะ มันเป็นข้อศอกเอียงไปบริเวณแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะตรงเนี้ย ของเราด้วย <laughs> นะครับ ซึ่งแบบ หลายคนก็มองว่ามันก็ไม่ควรจะเป็นจุดโทษไหมซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะว่ามันไม่ควรจะเป็นจุดโทษนะครับ เพราะว่ามันก็โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนี้โดนจุดโทษนะ ต่อไปก็ไม่ต้องเล่นกันแล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับนะ นะก็อ่ะนิวคาสเซิลก็ สู้ๆกันแล้วกันนะครับนะเราเข้าใจดีเว้ยเวลามันเสียประตูแบบไม่ควรจะเสียอย่างเช่นแบบมีคนมากระโดดผลักก่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีไม่ ค่อยชอบ <laughs> หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นนะนิวนะ นั่นแหละนะจ๊ะนั่นแหละก็ ว่ากันแล้วกันนะเอ็ดดี้ฮาวหลังเกมก็เดือดจัดเลย นะครับ แล้วก็มากันที่แมนยูหน่อยแล้วกันนะแวะที่แมนยูหน่อยพอดีตอนแรกจะกะจะไม่ได้เอาอันนี้มานะครับแต่เห็นว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจแล้วก็อยากจะพูดชมซะหน่อยนะครับก็คือคอบบี้ไมนูนะครับคอบบี้ไมนูของแมนยูเขาเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะผมว่าเด็กคนนี้แม่งเก่งนะครับเด็กคนนี้แม่งเก่งตั้งแต่ตอนที่เจอเราในช่วง pre-season แล้วนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยไมนูเขาก็ได้กลับมาลงเล่นใช่ไหม ในเกมล่าสุดในเกมลีกที่ชนะเอเวอร์ตันไป 3-0 ซึ่งแบบผลงานแม่งดีจัดเลยผลงานแม่งดีจัดๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเทนฮากนะเมื่อคืนก็ได้มีการพูดถึงไมนูนะครับนะในบทสัมภาษณ์ก่อนเกม UCL นะครับนักข่าวเขาก็ถามประมาณว่าแบบนั่นแหละไมนูจะดีพอจะพร้อมลงเป็นตัวจริงให้ทีมในรายการ UCL ไหมนะครับเทนฮากเขาก็บอกว่าแน่นอนครับผู้เล่น <coughs> ถ้าหากว่าผู้เล่นเขาดีพอเขาก็แก่มากพอเรายินดีนะที่เราจะ ให้โอกาสของเขาได้นะครับถ้าหากว่าเขาทำมันได้ถ้าหากว่าเขาอยู่ใน standard มาตรฐานที่เราต้องการถ้าหากว่าเขาพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาทำได้เราจะเลือกเขา นะครับแล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าขอให้เมนูเนี่ยแค่ enjoy กับมันนะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะนะครับแค่ enjoy ซึ่งก็ เมนูเนี่ยอันนี้เอาจริงๆนะเมนูเนี่ยผมว่าถ้ายังแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะชิ้นนี้แม่งเก่งคนนี้แม่งเก่งเลยอ่ะ นะก็อ่ะรอดูกันแล้วกันนะครับกับคอบบี้เมนูนะ <coughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข่าวเช้าในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ ทำคลิปหลายวันเลยนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะเนี่ยอย่างที่เห็นกันก็ยังมีเสมหะอยู่นะครับ ก็จะพยายาม recovery ตัวเองให้หายกันแล้วกันนะ ระหว่างผมกับทิมเบอร์เนี่ยใครจะหายก่อนก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน <laughs> นะครับนะโอเค วันนี้ <coughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันพุธแล้วนะครับกลางสัปดาห์คืนนี้มีบอลด้วยก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะบอลเตะดึกแบบนี้นะครับก็พักผ่อนกันได้เพียงพอก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนก็แล้วกันนะครับขอให้เจอแต่คนดีๆเนาะ โอเควันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ